อ๋อนี่ไงของป้าแล้วเอากอด กอดแล้วครับ ไปหาหมอไหม ตัว เป็นไร
สวัสดีครับทุกคนสวัสดีในวันที่ บอสไม่ค่อยสบายนะครับทุกคนดูเสียงดิเสียงออกแหบๆนิดนึงใช่ไหมคือ ก่อนหน้านี้ไงบอสไม่รู้ว่าบอสอะติดมาจากนัทหรือเปล่าเพราะว่าก่อนหน้านี้นัทก็ป่วยไงบอสก็ต้องมาดูแลตอนที่นัทป่วยบอสคิดว่าบอสน่าจะติดนัทตั้งแต่ตอนนั้นนะตอนแรกอะหนักมากนอนซมอยู่บนเตียงอะ ตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้วไม่สบายบอสก็มาอ่านคลิปได้เราก็แบบมีแผนมาลองใจแฟนนิดนึงไม่สบายก็มาลองใจแฟนได้เหมือนกันนะครับทุกคนอย่าคิดนะว่าบอสไม่สบายแล้วบอสจะทำอะไรไม่ได้เดี๋ยวบอสมาลองใจแฟนว่าถ้าบอสอะนอนป่วยซมบนเตียงแบบหลับยาวไม่ตื่นเลยต่อให้ปลุกก็ไม่ตื่นแบบไม่ยอมตื่นเลยอะแล้วมาดูดีกว่าว่านัททำบอสป่วยไว้แล้วถ้าบอสป่วยจนไม่ตื่นอะนัทจะรู้สึกยังไงยังไงทุกคนฝากเป็นกำลังใจให้บอสด้วยนะครับด้วยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวมาเจอกันอีกทีนะครับผม
A few moments later.
ตอนนี้นัทกลับมาแล้วนะครับ ถอยรถมาจอดในบ้านเรียบร้อย งั้นเดี๋ยวบอสต้องแบบปิดไฟนอนก่อนโอเคทุกคนตอนนี้เราก็มาอยู่ห้องนอนที่นี่แล้วนะครับคือเรานอนแยกกันนัทนะไม่อยากให้นัทกลับมาติดบอสก็ต้องมานอนห้องนี้ เดี๋ยวปิดไฟก่อน แล้วก็นอนเลย
ตัวไปกินข้าวไป เธอไปกินข้าวไปเร็ว ก็ว่าไปกินข้าวเร็วไป เขาซื้อเป็นนี่ไงเร็วๆแกงจืด เอ้า เธอเร็วๆไม่เล่นนะเพิ่งทุ่มหนึ่งจะมานอนเล่นอะไรเนี่ยเร็วๆเดี๋ยวข้าวไม่อร่อยอีกเร็วๆไป ก็มาเรื่องมากอีกว่าเขาซื้อของไม่อร่อยมาเร็วๆไปเร็ว ไปเธอ อยากนอนเหรอหรือว่าอะไรฮะ ไม่ตอบนะเดี๋ยวเถอะ ไปวันนี้ไปนอนห้องกับเขาได้แล้วไปเร็ว ไปเถอะวันนี้ไปนอนห้องเดียวกับเขาได้แล้ว ตัว วันนี้เธอไม่ นี่ไงตัวไม่ร้อนแล้ว หายดีแล้วแหละเป็นตั้งหลายวันแล้วด้วย ไม่ร้อนแล้วโอเคเลย ไปนอนห้องเดียวกันได้แล้ว ตัว เธอ ให้นอนสักแป๊บก็ได้ แต่เดี๋ยวเร็วๆนะเดี๋ยวข้าวไม่อร่อยก่อน นอนไปเพื่อนก็ได้มา อะไร เอาหนาวก็ห่มผ้านี่ไง ห่มผ้าแล้วนี่ก็ไม่มีไม่หนาวแล้ว เอาอะไรอ่ะจะเอาอะไรไหม จะเอาอะไรไหม เธออยากได้อะไรไหม ไม่ตอบเขาล่ะ เอานี่ไงของผ้าแล้วเอากอดเขา กอดแล้วครับ เธอจะกินข้าวไหมเขาเอาป้ามาป้อนเอาไหม เธอตอบเขาบ้างดิ ทำไมเธอไม่เห็นตอบเขาเลยอ่ะ มานี่มานี่มา นี่ มานี่มานี่มา ไปกินข้าวไหมเธอตัวไม่ร้อนแล้วนะเธอจะหนาวได้ไง ไม่สบายหรอ เธอไม่ตอบเขาเลยเธอเป็นไร ตัวตอบเขาหน่อย ตอบเขาหน่อยแล้ว เป็นอะไร เป็นอะไร เธอเป็นอะไร เธอ ตัว เป็นอะไรเอาผ้าเอา ตัวเป็นอะไร เป็นอะไรเป็นอะไรบอกเขาดิเธอบอกเขาดิ
ร้อน
ร้อนเอา ร้อนก็เอาถอดเสื้อเลยเอา
ร้อน
ดีไหม เอาอะไรเธอล่ะ
ร้อน ร้อน
อะไร เป็นอะไรของเธอ
ร้อน
อ๋อ ร้อนเหรอร้อนไหม ร้อนเนาะ อ๋อร้อนด้วยหนาวด้วยโอ้ได้เลยงั้นมานี่มานี่มานี่ร้อนด้วยหนาวด้วยเหรอ ร้อนด้วยหนาวด้วยเหรอ งั้นนะถ้าร้อนนักเนาะก็แก้ผ้าให้หมดเลยนะมา ร้อนนักก็แก้เนาะเออนี่ โอเคไหมเย็นยังเย็นยัง เย็นเอาหนาวเหรอหนาวเหรอหนาวได้เลย
หนาว โอ้หนาว
นี่หนาวเหรออึ๊บอึ๊บหนาวเหรอ หนาวไหม หนาวไหม
หนาวมาก
หนาวไหม หนาวไหม
เอามาก
โอ้ย
เป็นไงเป็นไง
ทำไม เดี๋ยวเราเธอแกล้งเขาทำไมเนี่ยฮะ
เขาไม่ได้แกล้ง เขาเป็นจริง
นั่นนั่นนั่นยังจะเป็นอีก เดี๋ยว เธอเดี๋ยวก็เป็นจริงๆหรอก
ไม่ทำแล้ว
เออจะมาแกล้งเป็นทำไมเดี๋ยวเรื่องพวกนี้เขาไม่ให้แกล้งนะ
ว่าแต่เธอ ไม่ดูแลเขาไม่ใส่ใจเขาเลยตอนเขาไม่สบายเนี่ย ไม่เหมือนเขาอ่ะเขาดูแลเธอตลอดดูแลอย่างดีด้วย
ไม่จริงเขาไม่ดูแลเธอตรงไหน
นะ เขาก็เลยเรียกร้องความสนใจเธอ
แล้วเขาไม่ดูแลตรงไหน
ไม่ดูแล
ตรงไหนเอาบอกมา
ป้อนข้าวก็ไม่มาป้อนให้เขากินเองนั่นแหละ
ไม
เวลาเรียกขึ้นมาก็ไม่ค่อยจะขึ้นมาหา
่
อีกอย่างให้เขามานอนห้องนี้ ทำไมต้องแยกห้องนอนด้วยไม่สบาย เนี่ย
โอ้ มาครับมานี่อันนี้อันนี้ อันนี้เลย
ไม่ต้อง ไม่ต้อง
อันนี้อันนี้ครับ ก็เขาดูแลเธอทุกอย่างแล้วแต่ว่า
ดูแลอะไรดูแลยังไง
เช็ดตัวก็เช็ดให้ อยากกินอะไรเขาก็ทำให้กิน
แล้วไม่กลัวติดเขาบอกมาใกล้ขนาดเนี้ย
ไม่กลัวนี่ไงเห็นไหมถ้าเขากลัวเขาก็ไม่มาใกล้เธอแบบนี้เห็นไหมเขายอมติดอีกรอบหนึ่งเลยก็ได้เนี่ย
ฮะ
นี่ติดเลยเห็นไหม
ยอมติดใช่ไหม
ใช่
อืม
เนี่ยเห็นไหม
เออติดไปเลย
ก็เขายอมติดอีกรอบเลยก็ได้อะ
ได้
โทษฐานที่เขาแพร่เชื้อให้เธอติด
วันหลังก็ห้ามมาแพร่เชื้อแล้วรู้ไหม
เอาก็ใครจะไปรู้ว่าเขาจะทำให้เธอติด เขาเห็นเธอออกกำลังกายทุกวัน
ไม่เกี่ยวเลย
เอาคนออกกำลังกายจะไม่ติดง่ายๆ
แล้วเมื่อกี้ซื้ออะไรมาให้กิน
เขาซื้อเป็นแกงจืดแล้วก็เป็นผัดผักมาให้เธอไง
รู้ได้ไงว่าเขาอยากกินแกงจืด
เอาก็เธอชอบซดอะไรร้อนๆแล้วก็ชอบกินผักไง
รู้ใจเก่งเก่งจริง
ไปอันเดี๋ยวเขาไปเอามาป้อนเอาไหม
ไปกินด้วยกันเลย
ไปดิงั้นก็ไปอันเดี๋ยวเขาอุ้มไปกิน
อ่ะอมให้ได้ อมไม่ได้
ได้เขาจะดูแลเธอจนวันตาย
อมไป ทำอะไรอะ ทำอะไรอะ อยู่เฉยๆเหอะอ่ะขี่หลัง
เออแล้วเธอต้องพาเขาไปแล้ว
ไป
งั้นเธอป่วยแล้วเธอก็ต้องดูแลเขาอีก
ขี่หลังเลย
ได้เลยเออ